มะขามคุกอะ จะหมดแล้วเนี่ย มะขามเปียกไม่มีเมล็ดแกะเมล็ดออกแล้วแล้วเก็บใส่โหลไว้ ชอบมากเลย คิดอะไรไม่ออก แต่ว่ากินมากก็ไม่ดีอะค่ะ ลุกขึ้นเข้าห้องน้ำบ่อย มาค่ะมาค่ะ นี่ตั้งใจเลยนะคะทำคลิปนี้ ให้ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาชมไฮไลฟ์สดนะคะเมื่อวานนี้ อยากกินมะขามหวานกัน ไม่หวานอะ ใส่เกลือแล้วก็ น้ำตาลค่ะ อืม <laughs> ต้องอย่างนี้ฮะถ้าไม่เลียไม่อร่อยค่ะ อืมเขาบอกเนี่ยเมื่อ เมื่อวานนี้ไลฟ์สดนะคะ มีคำถามกับเพื่อนๆว่า เดี๋ยวต้องเปิดดูก่อน นี่เลย วันนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ แต่ทำคลิปค่ะ ให้เพื่อนๆตอบมาเลยนะคะว่า ธนบัตรใบละยี่สิบเนี่ยที่คำถามเมื่อวานนี้นะคะใบละยี่สิบ วาระนี้เป็นแบบที่เท่าไหร่ ในรัชกาลที่เก้า มันจะมีนะคะแบบที่เก้าถึงสิบหกนะคะ เก้าถึงสิบหกค่ะ แบบที่เท่าไหร่ เพื่อนๆส่งคำตอบมาได้นะคะใต้คลิปนี้เลยค่ะนะคะ ใต้คลิปนี้ส่งคำว่าอยากได้เข้ามาก่อนคนแรกนะคะแล้วไป นะคะแอด แอดไลน์ที่ ดับเบิลยู เอ เอ็น ดี ดับเบิลยู อี สองศูนย์สองห้าสองหกนะคะ ไปตอบตรงนั้น ถ้ามากกว่าหนึ่งคนนะคะเราจะจับฉลากค่ะ แต่ที่หนึ่งนะคะก็ได้รางวัลไปแล้วนะคะรางวัลที่ว่านั่นก็คือแบงค์สิบค่ะ ที่วันดีอยากให้เหลือเกิน แต่ เราต้องให้แบบมีคุณค่านิดนึง นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ จะเป็นของเพื่อนๆทันทีเลยนะคะจากคำตอบในไลฟ์สดของเมื่อวานนี้นะคะวันนี้วันดีไม่ได้ขึ้นไลฟ์แต่จะส่งคลิปนี้นะคะมารับคำตอบของเพื่อนๆนะคะแล้วคำตอบของเพื่อนๆเนี่ยนะคะจะเป็นเอกฉันท์ค่ะ ให้ add ไลน์นะคะ เพื่อนๆที่จะแข่งขันอย่าลืมนะคะ พิมพ์คำว่าอยากได้เข้ามาก่อนนะคะ แล้วอย่าคำคนที่พิมพ์คำว่าอยากได้เนี่ย add ไลน์เข้ามานะ ตอบว่ามันเป็นแบบที่เท่าไหร่ แบบที่เท่าไหร่ วาระเนี้ยเป็นแบบที่เท่าไหร่ นะคะ Wandee จะส่งคำตอบไปตรงนั้น โอเคไหมคะ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ค่ะ แต่ก็มีความเป็นห่วงนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งเข้ามานะคะ W A N D W E สองศูนย์สองห้าสองหก นะคะ